เอาละค่ะพูดถึงเว็บไซต์
ครับ
ถ้าพูดถึงเว็บไซต์ที่รวบรวมคลิปวิดีโอเยอะๆ คุณนึกถึงเว็บไซต์อะไร
โอ้โฮ พลาดไม่ได้เลย ยูทูปเนี่ย
ยูทูปนะคะ ซึ่ง ยูทูป ของประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เอง ซึ่งก็มีคลิปวิดีโอมากมายรวบรวมอยู่ในนั้น แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยูทูป ยังเป็นช่องทางในการทำเงินด้วยทำอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ
ยอดวิวที่เพิ่มขึ้นเป็นโอกาสทำเงินให้เจ้าของคลิปได้อย่างมหาศาล เพราะคลิปที่ได้รับความนิยม ถือเป็นสมรภูมิสำหรับการประมูลพื้นที่โฆษณาของเจ้าของสินค้าต่างๆ เพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมการขาย เจ้าของคลิปสามารถเข้าร่วม YouTube Program Partner โดยทำข้อตกลงร่วมกับ YouTube ประเทศไทย แบ่งสัดส่วนจากรายได้จากโฆษณาที่จะปรากฏในจุดต่างๆของเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาส่วนหัวแบบ True View ในสตรีม True View แบบ Display หรือวิดีโอแบบซ้อนทับ แต่ละแบบก็จะมีราคาไม่เท่ากันค่ะ แล้วแต่การประมูล แน่นอนว่าคนที่ให้ราคาดีที่สุดจะได้ใช้พื้นที่โฆษณาในคลิปที่ต้องการ แล้วเจ้าของคลิปเองก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
มันก็เป็นไปได้ว่าหลาย ๆ แบรนด์จะบอกว่าเอ้ยเราอยากจะโฆษณาบน เอ็ม วี ที่กลุ่มวัยรุ่นกำลังดูอยู่นะซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวอาจจะมีหลาย ๆ แบรนด์ ตรงนั้นก็คือจังหวะที่จะเกิดขึ้นเรื่องของที่ผมเรียกว่าการประมูลการ auction ว่าเอ๊ะแบรนด์ไหนที่จะจะขึ้นก่อนขึ้นหลังนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้อัตรา rate ของเราจะแตกต่างไม่ไม่นิ่งนะฮะ
การทำเงินจาก YouTube เจ้าของคลิปจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ บัญชีจะต้องอยู่ในสถานะดีและยังไม่เคยถูกปิด ต้นฉบับที่อัปโหลดต้องมีคุณภาพ เหมาะสมกับผู้ลงโฆษณา เนื้อหาต้องเป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ และที่สำคัญต้องเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์เป็นอย่างดี ทีนี้ก็เริ่มการเข้าร่วม YouTube Program Partner ค่ะ เข้าไปที่แถบสร้างรายได้ในการตั้งค่าบัญชี แล้วคลิกเปิดใช้บัญชี จากนั้นทำตามขั้นตอนเพื่อยอมรับข้อตกลงสร้างรายได้ของ YouTube โดยหลักการพิจารณาของทาง YouTube ก็คือ เจ้าของบัญชีจะต้องมีวิดีโออย่างน้อยหนึ่งรายการ ที่ได้รับอนุมัติสำหรับการสร้างรายได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เรียกได้ว่า win-win กันทุกฝ่าย ทั้ง YouTube ที่จะได้คอนเทนต์ที่หลากหลาย เจ้าของคลิปที่มีรายได้นอกเหนือจากการโชว์คลิป เจ้าของแบรนด์ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้า และผู้ชมที่สามารถเลือกรับคอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน